ฟังเรื่องราวของ นี่แชมป์กันเลยดีกว่าแชมป์จ้า จดหมายจากใจของโลกพระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยค กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผมพระมหาอาคม โอ้คงขลังน่าดู องค์นี้ขลัง สันติชโย อายุ24 ปีเปรียญธรรม9ประโยครูปที่63ของวัดพระธรรมกายครับสาธุ โอ้ ถ้าเรามีประโยค9สักพันรูปเนี่ยเนาะ คงดีเนาะจ๊ะ โอ้ก็จะได้พัดเล่มนี้มานี่นะจ๊ะ ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจทีเดียวเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นี่อะไรอะไรก็ไม่เป็นอุปสรรค นี่อุปสรรคมีเอาไว้ให้ข้ามเห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ไปคว้าธงชัยนี่จ๊ะ สาธุ สาธุสาธุ เป็นพัด ที่ยิ่งใหญ่มากน่าปิติและน่าภาคภูมิใจทีเดียวนะจ๊ะ กว่ามาถึงตรงนี้ได้เดี๋ยวฟังท่านเล่าเองเลยนะจ๊ะว่ากว่าจะได้มาถือพัดนี่ ไม่ใช่ว่าเรามีสตางค์แล้วเราไป ไม่นะมันไม่ใช่นะ มีขายจริง นี่นะ แต่มาก็ไม่ใช่อย่างนี้นะจ๊ะ ต้องผ่านขั้นตอน เหมือนเสื้อคลุยปริญญาเหมือนกันนะโอ้แล้วก็มาสวมใส่นอนอย่างนี้นะ ไม่ได้ มันต้องมีขั้นมีตอนใช่ไหมจ๊ะ นี่สำคัญสำคัญ ผมมีลำดับเดิมผมเป็นคนเมืองปราสาทหิน โอ้ สวยมาก <laughs> ถิ่นภูเขาไฟ โอ้โหทั้งแข็งทั้งร้อนเลยนะ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม ขอบอกจังหวัดบุรีรัมย์ครับเอ้า บุรีรัมย์ตำน้ำกินนี่นะ <laughs> โยมยายของผมนี่อันตำน้ำแข็งไง <laughs> มันแข็ง <laughs> เดี๋ยวกลับดีกว่า <laughs> เสียงไม่ค่อยมีแต่ที่จริงกันชัดแล้วไปเนี่ย โยมยายผมก็วัดพระธรรมกายตั้งแต่ปลายปี2541โยมยายดูอยู่หรือเปล่าจ้า โดยทุกๆเดือนโยมยายจะนั่งรถจากบุรีรัมย์โอ้ต้องหลายชั่วโมงเนาะ เพื่อมาทำบุญที่วัดพระธรรมกายสาธุจ้ะ แล้วก็พาผมมาด้วยครับ ในช่วงลันอินนั่นเนาะ หมายคุณนะตอนนั้นผมรู้สึกสนุกสนานมากที่ได้มาวัด เหตุผลก็คือเพราะผมจะได้มากินขนมปัง อ๋อขนมนี่ดังทีเดียวขนมปังตอนขากลับครับนี่เนาะ ผมมาชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ13 ขวบ สาธุจ้ะโดยการชักชวนของโยมอาจารย์สุภาพกลมกูล ผมรู้สึกซาบซึ้งใจและต้องขอบคุณโยมอาจารย์ที่ชักชวนให้ผมเข้ามาสู่เส้นทางสีขาวครับสาธุโยมอาจารย์จงเจริญ นี่ก็ภาพประวัติศาสตร์ที่มีได้ครั้งเดียว นี่นะจ๊ะถ้าจะมีอีกทีต้องไปเกิดใหม่นี่จ้ะนี่ สาธุ สาธุ สาธุนี่ภาพมหัศจรรย์เนาะ ที่เก็บเอาไว้ได้จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ย มาเป็นรูปที่63วัดพระธรรมกาย นี่ไม่ธรรมดานะหุ่นเจ้าคุณมาตั้งแต่ตอนนู้นโอ้ พอบวชเป็นสามเณรปีแรกก็ได้เรียนบาลีเลยครับ สาธุเจ้าโอ ได้เรียนสุดยอดภาษาเลยจ้ะ ผมเรียนพระบาลีด้วยความมุ่งมั่น แต่มีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะต้องเรียนให้จบประโยค9ให้ได้ สาธุจ้ะ และก็ต้องจบเพื่อให้โยมยายได้เห็นสาธุโอ้สุดยอด หลานกตัญญูเลยนะจ๊ะ ความนี่ต้องจบประโยค9ได้แล้วก็ต้องจบเพื่อโยมยายได้เห็นในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ครับนี่นะจ๊ะ พอดีผมกลับไปเยี่ยมบ้านจึงได้ไปฟังประกาศผลสอบผ่านทางDMC ทันทีที่ได้ยินชื่อตัวเองว้าวผมตื่นเต้นมาก รีบพุ่งออกจากประตูเลย โอ้ด้วยความเร็วสูง โอ้พร้อมกับตะโกนบอกโยมยายว่า ยายยาย นี่คง มีเชื้อนะ มอมสอบผ่านแล้วโอ้ มอม อะ อ๋อเหรอ อ๋อชื่อเล่นนะ เดี๋ยวหม่อมหรือหมอง อ๋อเหรอเดี๋ยว ฮะ อ๋อคำเขาเรียกพระอ๋อเรียกหม่อม อ๋อ นี่ก็เพิ่งมีความรู้เนี่ย หม่อมมหาอาคม ก็ท่านะ